สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับพ่อบ้านหุ่นหมีอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีคำถามนะครับพี่น้อง มันจริงหรือบ่นะครับ ที่มีช่องบางช่องหรือเพจบางเพจนะครับเนาะ ที่เพิ่นออกมาคอมเมนต์บอกว่า ถ้าอยากให้ช่องมันปัง หรือให้ช่องมันไหลลื่นดีนะพี่น้องนะครับ ต้องลงคลิปยาว 3 นาทีขึ้นไป อยู่ประมาณจักสามคลิปหรือสี่คลิปเป็นอย่างน้อยต่อมื้อนะครับ ก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็นความจริงบ่นะครับ ผู้ใดฮู้นะครับเนาะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันแน่เนาะว่ามันจริงหรือบ่จริงเนาะพี่น้องนะครับ สงสัยมาโดนแล้วนะครับ เข้าไปฟังคลิป บ่ว่าเพิ่นสิไปไลฟ์สดหรือเพิ่นอัดคลิปลงนะครับพี่น้อง เพิ่นก็สิบอกว่ามื้อหนึ่งต้องลงอย่างน้อยคลิปยาวเกิน 3 นาทีเนี่ย อย่างน้อยๆ จักสองคลิปหรือสามคลิปนะครับเนาะ เว้าผิดครับพี่น้อง บ่แม่นสองคลิปหรือสามคลิปเนาะครับเนาะ อย่างน้อยๆ สามคลิปเป็นต้นไป ลงเกินสามคลิป สี่คลิป ห้าคลิป หกคลิปแฮ่งดีนะครับ เพิ่นว่านะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงบ่นะครับเนาะ อยากฮู้นะครับพี่น้อง ผู้ใดมีความรู้เรื่องจั่งซี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันแน่นะครับ พอดีตอนนี้กำลังขับรถไปหาลูกค้าครับพี่น้อง นัดลูกค้าไว้ช่วงบ่ายมื้อนี้นะครับเนาะ ก็เลยมีข้อสงสัยนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่เพิ่นเว้ากันนะครับพี่น้อง ผู้ใดมีความรู้ดีๆ ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับว่าจริงตามที่เพิ่นเว้าหรือเปล่านะครับเนาะ ว่าลงคลิปยาวสามคลิปเป็น ลงคลิปยาวนะครับ เกิน 3 นาทีนะครับ มื้อละสามคลิปเป็นอย่างน้อยเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ช่องเฮาปังหรือเฮาดังนะครับพี่น้อง มันเป็นคือจั่งว่าเพิ่นเว้าบ่นะครับเนาะ หรือผู้ใดลงเฮ็ดจั่งซั้นแล้วนะครับ มันสักเซส ก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ หรือมันเป็นแค่คอนเทนต์ของเพิ่นซื่อๆ นะครับ ก็เลยอยากรู้ครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีสงสัยอีหลีนะครับเนาะ เปิดช่อง เปิดคลิปเบิ่งนะครับ ไปเรื่อยๆ เลื่อนไปก็พ้อสองคนสามคนก็ขึ้นมาเว้าคือจั่งกันนะ ว่ามื้อหนึ่งให้ลงคลิปยาวเกิน 3 นาทีเนี่ย เกินสามคลิปสี่คลิปแฮ่งดีนะครับ แล้วมันสิเฮ็ดให้การเปิดค่าการมองเห็นดีขึ้นนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นจั่งซั้นพ่อบ้านหุ่นหมีต้องพิจารณาสิเฮ็ดลงคือจั่งเพิ่นนะครับเนาะ แต่ว่าก็เลยมาอัดคลิปนะครับเนาะ ปรึกษาพี่ปรึกษาน้องเบิ่งก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริงบ่นะครับ หรือมันเป็นแค่คอนเทนต์นะครับเนาะ สงสัยครับพี่น้อง เปิดเลื่อนฟังคลิปไปนำเรื่อยๆ เมื่อกี้ก็ไปพ้ออยู่ประมาณอยู่สามสี่ช่องนะครับเนาะ ที่เพิ่นเว้าจั่งซั้นนะครับ ก็เลยว่า เอ้า เดี๋ยวอัดคลิปถามพี่ถามน้องเบิ่งกันนะว่ามันเป็นเรื่องจริงบ่นะครับ จริงหรือไม่เนาะพี่น้องเนาะ ที่ลงสามคลิปหรือคลิปที่ยาวเกิน 3 นาทีเนี่ย สามคลิปสี่คลิปแล้วมันเฮ็ดให้ช่องเฮาปังนะครับ ผู้ใดรู้นะครับเนาะ หรือ ช่องใหญ่ๆ หรือช่องใดที่เฮ็ดแล้วปังนะครับ คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ